สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่มะการเตรียมตัวไปแฟนคอนหลิงออมแฟนคอนว่าไปก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเนาะตอนแรกบอกว่าโอ๊ยตั้งเดือนสิบเอ็ดไกลไกลไกลโอ๊ยนี่มันก็จะปลายเดือนตุลาแล้วอะลมหนาวก็พัดมาแล้วหลิงออมแฟนคอนก็ต้องมาแล้วสิเออไม่รู้ซ้อมก็ไปถึงไหนแล้วนะเออคราวนี้แฟนต่างชาติก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันค่ะอันนี้คลิปนี้นะเอจะมาเล่าเรื่องราวของแฟน inter fan อันนี้จากฟากฝั่งฟิลิปปินส์บ้างฟิลิปปินส์แฟนคลับหลิงออมเยอะนะคะแฟนคลับหลิงออมเยอะแล้วก็เขาเอาจริงๆเวลาเราไปตามงานอีเวนต์น้องๆอ่ะบางทีเราก็นึกว่าพี่สาวจีนซะเยอะใช่ป่ะจริงๆมีแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์ชาวต่างประเทศอื่นๆน่ะมาแซมๆนะว่าไปเพียงแต่เขาไม่ได้พูดออกมาแล้วด้วยความที่เป็นคนเอเชียเหมือนกันน่ะบางทีเราก็แยกไม่ค่อยออกอะเนาะเออใช่ไหมจริงๆอ่ะเนี่ยเท่าที่เอไปส่องมาแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์มาหลายครั้งแล้วนะเพียงแต่เขามาถึงแล้วเขาแบบเขามีภาษาฟิลิปปินส์เขามีภาษาอังกฤษใช่ป่ะแต่ว่าพอมาถึงก็บอกส่วนมากพูดไทยกับจีนอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เลยบอกเขาก็ต้องนั่งอมพนำไว้เลยแบบฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่มากินบรรยากาศมาเห็นหลิงออมอะไรก็พอใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่ก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจงใจบินมาเลยไหมตามงานอีเวนท์ที่ผ่านมาแต่แฟนคอนอันเนี้ยมีคนมาตั้งกระทู้แล้วเขาบอกว่าเขาได้บัตรเรียบร้อยแล้วก็เตรียมมาเจอกันเขาเขียนว่าไงเออันนี้แฟนฟิลิปปินส์นะแฟนคลับฟิลิปปินส์บอกว่ารู้ตัวเลยนะฉันรู้แล้วล่ะว่าการไปงานหลิงออมแบบไปคนเดียวโซโล่เดี่ยวอะนะที่เมืองไทยอะมันไม่เหมาะกับใครที่จิตอ่อนนะเว้ยโหขนาดนั้นเลยเหรอมันเกิดอะไรขึ้นคะเขาบอกว่าเพราะแฟนๆจะพูดแค่ภาษาไทยหรือภาษาจีนเท่านั้นรู้สึกฉันเองรู้สึกเหมือนจะบ้าเพราะไม่มีใครให้คุยด้วยเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ <laughs> น่าสงสารน่ะเอ็นดูมากเลยยิ่งถ้าเป็นคน introvert หรืออะไรอย่างนี้แบบไม่กล้าทักใครก่อนนี่คือเสร็จปากเหม็นกลับบ้านแน่เลยอุบเอ๊ะอย่าไปว่าเขาแบบน้ำลายบูดไงไม่ได้พูดกับใครเลยอ่ะจริงๆอ่ะอยากจะเมาอะไรมากมายเลยนะแต่ว่าคือเข้าใจป่ะเวลาไปอยู่ในคนที่มีหัวจิตหัวใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือคนรักหลิงออมอ่ะเราก็อยากจะเมานั่นเมานี่เมาแฟดเผื่อว่าจะได้ข้อมูลแลกเปลี่ยนอะไรกันนู่นนี่นั่นใช่ป่ะแล้วเขาอุตส่าห์บินมาอะไรอย่างเงี้ยกะจะมาเมาให้แฟดเลยปรากฏว่าโอ้พูดกันแต่ภาษาไทยกับภาษาจีนเพราะพี่สาวจีนเขามากันเป็นกลุ่มๆอยู่แล้วอะเนาะถึงไม่มาเป็นกลุ่มคนจีนถ้าคุณรู้เขาจะค่อนข้าง friendly นะคนจีนเขาก็จะผงผางเลยอะก็ทักอะก็คุยเออเขาเขายังไงเขาเปิดเผยอะส่วนมากนะส่วนมากคนจีนเขาก็อย่างนั้นใช่ไหมแล้วก็โอ้ว้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่คนฟิลิปปินส์เขาจะไม่ เขาก็สังเกตการณ์อะไรอย่างเงี้ย ว้าว ได้ยินแต่คนพูดไทยกับพูดจีน อุ๊ฟ เลยเขาหุบปาก ฮอป ฮอปอยู่เหรอเอ เออ จะอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเขา เขาน่าจะเคยไม่รู้มากี่อีเวนต์แล้วเขาบอก โอ๊ย ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเป็นชั่วโมงชั่วโมง คืออยากจะเมาแฟด เออ น่าสงสาร เอ็นดูมาก นะคะ มาดูคอมเมนต์กันบ้างว่า เออ inter fan คนอื่นก็ว่ายังไงกัน ส่วนมากก็เป็นคนฟิลิปปินส์ด้วยกันนั่นแหละ แล้วก็มีประเทศอื่นก็มาแจม แต่ส่วนมากเป็นฟิลิปปินส์ด้วยกัน เขาบอกว่า ฉันเข้าใจนะ มาค่ะ มาดูคอมเมนต์นะ คอมเมนต์บอกว่า ฉันเข้าใจเธอเลย ฉันก็เคยมีประสบการณ์นี้เหมือนกัน ฉันต้องอมปากปิดพนำเอาไว้ตลอดทั้งวันเลย ช่วงที่ตอนนั้นฉันไปงานโปรโมท Only You ที่ตึกเตยมาลีนนท์ คนนี้เขาบอกหัวอกเดียวกันเธอ ฉันเข้าใจเธอเลย ฉันปิดปากตลอดเลยอ่ะ ตอนงานโปรโมท Only You ที่ตึกเตยมาลีนนท์ <laughs> นะ ประเทศไหนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะค่อนข้างแบบ เออ เข้าใจว่า เขาก็จะเห็นได้ยินแต่ภาษาไทยกับภาษาจิ๊จ๊จ๊จ๊อะไรอย่างเงี้ย บางทีพวกน้อยไง เออ นะ คืออยากจะเมาส์อยากอะไรด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นการรวมตัวกันของคนรักหลิงออมไง แต่แบบ ไม่มีใครพูดอังกฤษเลย หาได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ น่า น่าเอ็นดูนะ แต่ละคนคือมีประสบการณ์มาแล้ว เขาบอกเหมือนกันเธอ ฉันก็เป็น นี่ก็ไลน์อีกไลน์นึงแล้วนะ บอกประสบการณ์คล้ายๆกันเลย ตอนที่ฉันไปดู เอ่อ งานอีเวนต์ของ ศูนย์ ศูนย์ เค ก็คือพี่หลิงอะนะ เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะ แต่ยังไงฉันก็ไปดูคนเดียวอย่างเงี้ย แล้วฉันก็เจอประสบการณ์อย่างนี้แหละ อมพนำอย่างนั้น แต่ฉันก็สู้นะ ฉันก็พยายามคุยกับเจ้าความรักชาวไทยอยู่ เจ้าความรักชาวไทยน่ารักมาก แล้วก็พยายามอธิบายเป็นภาษาอังกฤษให้ฉันฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เออ นะ ก็แล้วแต่นะว่าไปเจอเจ้าความรักที่พูดอังกฤษได้ไหมใช่ไหม ก็จะชวนคุยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่จริงๆเวลาเราไปต่างประเทศอะไรเราก็ต้อง ก็ต้อง ก็ต้องใจกล้าเนาะ ก็ต้องพูดพูดไปอ่ะ เออ จะสื่อสารรู้เรื่องไม่รู้เรื่อง แต่คนไทยอ่ะ เอาจริงๆ คนไทยอ่ะใจดีนะ ถ้ารู้ว่ายิ่งเป็นชาวต่างชาตินะ พวกเราจะรู้สึกแบบว่าอยากช่วยเหลือมากๆเลย อยากจะอธิบายเขานู่นนี่นั่น คนไทยใจดีนะคะ เอาจริงๆ แต่เขาดูไม่ออกไงว่า เอาจริงคนฟิลิปปินส์น่ะก็หน้าเหมือนคนไทยนะ แยกไม่ค่อยออกนะ ในสายตาของคนต่างชาติอะ เธอฟิลิปปินส์หรือคนไทยอ่ะ เป็นไหม หน้าคล้ายๆกันนะ นะ เออ อันนี้บอก อันนี้อีกคนหนึ่งก็เข้ามาบอกยืนยัน ใช่เลย คนไทยเป็นมิตรและช่วยเหลือดีมากจริง คนไทยใจดีค่ะ แหม เจอคนต่างชาตินะ แล้วพยายามหัดพูดภาษาไทย แล้วพูดไม่ชัด พูดไม่ถูกอะไร เราก็หัวเราะเอ็นดู คุณลองไปพูดไม่ชัด พูดไม่ถูกที่ ต่างประเทศนะอะอย่างสมมติภาษาจีนก็ได้คุณลองไปพูดผิดๆถูกๆเขาด่าคุณนะ อะไรอ่ะพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณพยายามไปพูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่คนอังกฤษทุกคนจะเอ็นดูคุณนะหรือว่าฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเอ็นดูคุณนะที่คุณพูดผิดพูดถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากับคนไทยอ่ะหน้าเราจะยิ้มๆแล้วก็พยายามสอนเขาด้วยว่าพูดให้ถูกเธอต้องพูดอย่างนี้ เอ็นดูคนต่างชาติที่พยายามพูดภาษาไทยตลอดคนไทยใจดีค่ะแต่พอไปต่างชาตินี่เขาไม่ใจดีเหมือนคนไทยนะ ก็อาจจะใจดีแต่หน้าเขาขึงขังอ่ะเข้าใจป่ะแต่คนไทยจะหน้ายิ้มยิ้มไม่ใช่ไม่ใช่จะต้องพูดอย่างนี้คนไทยใจดีนะคะ ดูสิเปิดประเทศต้อนรับชาวต่างด้าวเข้ามาทำงานตั้งเยอะ เอเดี๋ยวจะโยงอีกแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นะคะ เขาบอกเธอไม่บอกล่ะอันนี้เขาบอกเจ้าของกระทู้บอกเธอไม่บอกล่ะ ฉันจะได้แบบชวนเธอคุยเอา นี่ก็แซวเขาไปเนี่ยแล้วจะรู้ได้ไงนะคะอันนี้คือเพื่อนทางโซเชียลอ่ะพอไปเจอตัวจริงเราก็ไม่รู้แล้วว่าว่าใครเป็นใครใช่ป่ะ บอกโอ้โห ถ้าฉันได้ไปนะ ฉันจะ ไปเป็นเพื่อนเธอแน่ๆเลยอ่ะ นะเออแต่งานแฟนคอนงวดนี้ฉันก็ไปคนเดียวเหมือนกันนะเรามารวมตัวกันมาอ่าใช่ใช่ใช่เอเห็นโซเชียลจีนอ่ะเขาจะบินมาไทยบางคนก็กล้ากล้ากลัวกลัวเนอะเขาบอกมีใครไปบ้างอ่ะใครๆเขาก็นัดรวมตัวกันแล้วบินมานะส่วนมากก็จะเป็นสาวๆนี่แหละนะคะไม่เคยไปต่างประเทศคนเดียวพอจะมางานหลิงออมก็จะกล้ากล้ากลัวกลัวแบบใครเคยไปมั่งอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็รวมตัวกันมานะคะอ่ะฟิลิปปินส์เริ่มรวมกลุ่มแล้วค่ะนะเขาบอกเออขอให้สนุกนะเออขอให้มาแฟนคอนเดือนสิบเอ็ดเนี่ยสนุกนะ เธอ นี่อีกรายแล้วค่ะประสบการณ์เดียวกัน เนี่ยฉันเกือบจะบ้าจนเริ่มจะพูดกับตัวเองแล้วนะเดี๋ยว <laughs> แล้วก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะนะเดี๋ยวคือไม่มีใครคุยด้วยจนอยากจะคุยกับตัวเองแล้วเนี่ย ปากมันจะบูดแล้วเนี่ยน้ำลายจะบูดแล้ว แซวตัวเองนะหลายคนก็หัวเราะแบบ โทโทครั้งหน้าถ้าฉันไปด้วยนะเรานัดกันเลยจะได้ไปด้วยกันจะได้เต็มที่สนุกกันเลย เมื่อมีหลิงออมก็มีพวกเราไงเออเห็นไหมเห็นไหมมันต้องเกิดการรวมตัวกันของชาวฟิลิปปินส์นะคะ ไหนเขาก็บอกโอ้โหขำมากเลยอะประมาณว่าเออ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 ก็ดีนะไอเดียดีเหมือนกันที่แบบมารวมตัวกัน นะคะทำไมเธอไม่คุยกับฉันล่ะแหมคนนี้ก็นะจะไปรู้จักคุณได้ไงใช่ไหมเออ นะเขาบอกได้ได้ได้เดี๋ยวเรานัดเจอกันละกันแล้วก็เออร่วมเดินทางมาด้วยกันละกันงวดนี้จะได้ไม่เหงาเหงาเปล่าเปลี่ยวคือเข้าใจหัวอกเนาะคนต่างประเทศเวลาคนไทยเราไปต่างประเทศก็เหมือนกันอะเราก็พยายามจับกลุ่มคนไทยกันด้วยอะไรอะนะรู้สึก เซฟอะเออปลอดภัยในความรู้สึก <laughs> นะ พอเราไปอยู่ถิ่นเขาใช่ป่ะ นี่พอเขาจะมาถิ่นเราเขาก็แบบ อืม ภาษาไม่ได้อะ เออ เออ มันก็เลยขาดความสนุกขาดความ enjoy ไปด้วย แล้วก็แปลกที่แปลกถิ่นแปลกคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ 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 ก็เลยเริ่มแล้วค่ะ พี่ พี่ปิน พี่ปิน พี่ปินเริ่มรวมตัวกันแล้ว โธ่อย่างนี้ดีมะ ฉันว่านะ เราต้องมาหัดฝึกภาษาไทยกันแล้วล่ะ นะ แล้วก็นัดกันเลยอะว่าใครจะไปงานอีเวนต์อะ แล้วเราก็ได้มานัดเจอกันไง จะได้ไม่แบบเหงาเศร้าส้อยเศร้าซึมไปคนเดียวเดี๋ยวน้ำลายบูด เออ เขาบอกจะมาฝึกภาษาไทยด้วยกัน แล้วก็นัดเจอกันไปด้วยกัน ฟิลิปปินส์ เออ เป็นไอเดียดีค่ะ นะ เขาบอกว่า <laughs> คนนี้บอกชาวเกย์นะ ชาวเกย์จ๊ะ ฉันตอนนี้ฉันอยู่กรุงเทพแล้วนะ พรุ่งนี้ฉันจะไปงานของน้องออมด้วยล่ะ คือพรุ่งนี้ประมาณสี่โมงเย็นน้องออมมีงาน ฉลองเซ็นทรัลชิดลมมั้งนะคะ น้องออมจะไปร่วม น่าจะเดินพรมอะไรที่น้องออมชอบไปเดินของเซ็นทรัลป่ะ เซ็นทรัลชิดลมอ่ะ เออ จะมีคนไปรอต้อนรับน้องออมด้วยนะ อืม โหยเธอไม่ต้องพูดเลย ประสบการณ์เดียวกันเลย เธอรู้ป่ะ วันโปรโมทโอลี่ยูที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วอ่ะ ฉันยืนอยู่คนเดียวด้านหลังไกลๆนั่นน่ะ พยายามมองหาสาวๆหลิงออม เออนะคะ คือแปลกที่แปลกถิ่น แล้วก็รู้สึกตัวเองแบบ เป็นตัวคนเดียวโดดๆอ่ะ ยืนอยู่ข้างหลังนู้นนะ นะ เออ วันโปรโมท Only You ที่วันศุกร์ตอนจบอะเนาะ แล้วบอกพยายามมองหาหลิงออมอะไรอย่างเงี้ย บอก อ้าว แล้วมีใครไปงานฮันนีมูนที่ซุกี้ไหม เออ เขาเรียกอะไรนะ เซกิ เซกิฮันนีมูนหลิงออมอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เขาบอกมีใครไปไหม เออ ฉันเมื่อวานฉันก็ เมื่อวานวันนั้นอะ วันที่ซูชิอะ เขาก็แบบ เขาก็เจอเหตุการณ์เดียวกันเลยนะ เผื่อวันหลังนะ ใครไปงานอีเวนต์อะไร เราชาวปินมานัดรวมตัวกันดีกว่า เออ นะคะ เนี่ย มีแต่คนมายันเลยบอก ฉันก็เจอประสบการณ์เดียวกัน แต่ว่าฉันก็พยายามคุยกับแฟนๆชาวไทย ในระหว่างที่ฉันเดินทางไปคนเดียวในงานเมื่อเดือนสิงหาปีที่แล้วนะ แต่ส่วนใหญ่พวกเขาไม่พูดอังกฤษกันนะเธอ อ่า คนนี้เขาบอกเขาไม่ได้อายไม่ได้อะไรนะ ก็ชวนคุยแล้วนะกับชาวไทย ก็ไม่รู้เขา เขาแน่ใจได้ไงว่าชาวไทยไม่ใช่ชาวจีนนะ แต่พวกเขาไม่ค่อยพูดอังกฤษกันนะ เออ ใช่ แต่ชาวจีนเดี๋ยวนี้ก็พูดอังกฤษเก่งกันเลยนะคะ เออ นะ เขาบอก แต่ใดๆ ฉันก็ยังสนุก แล้วก็จอยม่วนๆ กับงานอีเวนต์หลิงออม อันนี้บอก เธอเจ้าของโพสต์ ครั้งหน้าฉันร่วม ขอร่วมเดินทางไปกับคุณด้วยคนได้ไหม ฉันไม่เคยเดินทางแบบคนเดียวมาก่อนเลย เห็นไหม เขากล้าๆกลัวๆกัน พอมีแบบ เออ มีคนมาเปิด เขาเลยบอก ปาปานัดรวมตัวกันเนาะ อันนี้บอกใจจริงฉันก็อยากมีเพื่อนเป็นคนเป็นเจ้าความรักคนไทยบ้างนะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าเราอะเจ้าความรักคนไทยอะน่าจะรู้อะไรเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วจะได้มาแชร์มาเมาส์มาเล่าสู่กันฟังอะไรอย่างเงี้ยให้กับชาวปินเขาบอกเขาอยากมีเพื่อนที่เป็นเจ้าความรักคนไทยอยู่บ้างนะคะ บอกได้สิได้สิครั้งหน้าพาฉันไปด้วยกันนะฉันอยากไปด้วยกับเธออืมคนนี้ก็บอกฉันเคยไปมาแล้วบางคนก็บอกโอ้โห พูดอยู่กับตัวเองคนเดียวเลยนี่ก็บ้าเลยนะคือไม่คุยกับใครเลยอมพนำมันเพราะอีเวนต์หนึ่งอย่างน้อยก็มีหลายชั่วโมงใช่ปะจะไม่พูดกับใครเลยนี่คือเหงาปากเลยนะเออ บอก ไม่เป็นไรนะทุกคนถ้าทุกคนไปคนเดียวแล้วเกิดเหตุการณ์ประสบการณ์อะไรแบบนี้ไม่ต้องกังวลมากเกินไป ขอให้สนุกกับทุกกิจกรรมที่ทุกคนไปนะ คือตัวเนื้อกิจกรรมส่วนมากหลิงออมมันก็สนุกอยู่แล้วแหละถึงแม้ว่าจะไม่ได้คุยกับคนรอบข้างเจ้าความรักด้วยกันด้อมม่วงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกด้วยงานอีเวนต์น่ะตัว งานอีเวนต์มันน่ะส่วนมากก็สนุกอยู่แล้ว นะคะ เขาบอกว่าฉันรู้แล้วเราต้องสร้างกลุ่มขึ้นมานะแล้วเราจะได้รู้ตารางเวลาไง นะพอจะได้รู้อ๋องานแฟนมีตหลิงออมนู่นนี่นั่นงานโปรโมทสินค้าหลิงออมนู่นนี่นั่นใช่ไหมพอเรามีกลุ่มนี้แล้วใช่ป่ะแล้วเราก็จะมีสเก็ตใช่แต่ละคนก็จะรู้สเก็ตแล้วก็แบบเออจะได้นัดรวมตัวกันง่ายไงคือเรามาร่วมมือกันทำกลุ่มเหอะคราวหน้าเออเห็นไหม เนาะ คุณว่างานทำกลุ่มก็ดีนะคะ เหมือนแบบรวมตัวกันไปตะลุย หลิงออมที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีคนเสนอไอเดียนะ จะได้นัดแนะกันได้ อันนี้บอก โอ้ เธอนี่เองเสียดายไม่ได้เจอกันที่งานสุกี้อ่ะ ฉันคิดว่าฉันก็เป็นคนเดียวในงานซะอีกที่พูดภาษาอังกฤษ <laughs> เพราะในงานก็เป็นไทยซะเยอะแล้วก็เป็นจีนใช่ไหมเออเขาบอกเขานึกว่าเขาเป็นคนเดียวซะอีกในงานสุกี้เซกิสุกี้ฮันนีมูนหลิงออมอ่ะนะเขาบอกเขานึกว่าเป็นเขาคนเดียวซะอีกที่พูดภาษาอังกฤษ อืมไอ้การจะล่ามทั้งอังกฤษทั้งจีนมันก็จะโอ้โหค่าตัวน่าจะแพงอ่ะเนาะ เออก็นั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรค่ะนับว่ายังเป็นไซน์ที่ดีอยู่ว่ายังมีแฟนคลับน้องๆนะคะไม่ใช่แค่เมืองจีนอย่างที่เรารู้กันก็คือทั่วเอเชียฟิลิปปินส์ก็มาแล้วครั้งนี้ฟิลิปปินส์ก็มาแล้วนะคะเริ่มรวมตัวรวมกลุ่มกันนะแต่ที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือ เอ่อมารอดูงานแฟนคอนหลิงออมกันมันจะกระหึ่มขนาดไหนใช่ไหมเออนะคะใกล้เข้ามาแล้วนะใกล้เข้ามาแล้วคือเวลามันเดินผ่านไปไวมากตอนแรกนึกว่าแบบโอ้ยังอีกตั้งนานเนี่ยแฟนคอนหลิงออมไปไปมาๆมันใกล้มากแล้วอะนะคะอ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นกันแล้วกันแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง feedback จากทางพี่ปิ่นพี่สาวปิ่นที่วันนี้เอามันนะเอามาแชร์สู่กันเล่าสู่กันฟังนะอ่ะสำหรับใครที่มีประสบการณ์ยังไงอะไรอยากจะเล่าอยากจะเล่าก็มาเล่ากันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านเลยนะ สุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ